มีมีเจเมาด้วย มีอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เอาอะไรมาเนี่ย มันคืออะไรอะ Shot mushroom สามสิบสี่จุดห้าสองกิโล โอ้ย โอ้โห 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 โอ้ย เกินไป อือหือหมอนี่ก็ยังให้ถั่วลันเตาโอ้โห ปีเดิน โทไปท่อสีทอง นักหนาอย่างเนี่ย ไหน พี่ขอดู โอ้ my god โอ้ my god ไหนขอซูมหน่อย โอ้ my god โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ Powy ก็มาอยู่กับ Grow a Garden กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ เป็นส่วนของพี่เอง ซึ่ง พี่ได้ทำการปลูกพวก มีพวก bamboo อันนี้คือ bamboo นะ อันนี้คือต้นไผ่เนาะ แล้วก็มีทุเรียน มีแอปเปิ้ล มีบลูเบอร์รี่ มี มะเขือเทศ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็นว่า มีมะเขือเทศติดสถานะลูน่ากับติดไอ้น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะมี เป็นสวนมะม่วงนะ อืม สวนมะม่วง สวนต้นกระบองเพชร แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ คล้ายๆกับ เป็นต้นมะพร้าวเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นฟักทอง เป็นเบอร์รี่ เป็นพริกสด เป็นเอ่อ ตัวต้น glowberry โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 โอเค มีต้น glowberry นี่ เป็นเชอร์รี่นะ ไม่ใช่เบอร์รี่นะ ไม่ใช่ glowberry แล้วก็มีแครอทนะคะ ภารกิจของเราวันนี้นะคะ ก็คือพี่ Powy จะต้องทำให้ได้เงินมากที่สุดนะคะภายในหนึ่งวันเนาะ แล้วมาดูกันว่าพี่ Powy จะสามารถทำเงินได้เยอะที่สุด ตอนนี้คือจากเดิมนะคะก็คือประมาณ เจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าพี่ Powy ในหนึ่งวันจะสามารถทำเงินให้ได้มากกว่าหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดไข่ ดูสิจะได้ตัวอะไร เปิดไข่ดู จะได้ตัวอะไร ตัว นั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้โห หุ้ย มันคือ มันคือคิงคอง อ๋อ มันคือคิงคอง เฮ้ย คิงคองเงินทุกคน มันไอ้ไม่ไม่ใช่คิงคองเงิน มันคือลิงสีเงิน ซึ่งเดี๋ยวพี่ Powy จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ลิงสีเงิน เดี๋ยวพี่ Powy จะเอาตัวอะไรแทนดีนะ เอาหมาดีกว่า ดูเหมือนว่าน้องหมาคงจะต้องบอกลาแล้วนะเจ้าหมาน้อย นายมันนูบเกินไปสำหรับพี่
Huh?
นายพี่ขอดูอายุหน่อยสิ เอ้ยอย่าเพิ่งเดินหนีสิ แม่น อยู่นิ่งๆ ดูสิเนี่ยดูสิเท่าไหร่ อ๋อ อายุสามสิบสามแล้วทุกคน มา เจ้าแม่น มานี่ มาเจ้าแม่น มาขายซะดีๆ ฉันจะเอา จะจะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น นี่ เราได้เจ้าแม่น แต่ว่าไม่ได้ขายหรอก เราจะมาทำอัปเกรดเฉยๆค่ะ ฟรีอัปเกรด เอ้ยไม่ขายดีกว่าทุกคน ไม่ขายดีกว่า ไม่ขายดีกว่า
อีตอแหล
ปะนายรอดแล้วนะ เดี๋ยวรอให้นายโตขึ้นเมื่อไหร่ฉันจะขายแกได้ตัวแม่นน้อย ต่อไปเราจะไปเอาลูก เอ่อ เขาเรียกว่าทุเรียนนะคะ มาให้อาหารสัตว์กันนะ การให้อาหารสัตว์ของเรานะคะ จะต้องมีทั้งมะม่วงแล้วก็ทุเรียน ซึ่งพี่ Powy จะเอาเป็นมะม่วงแล้วกันเนาะ อ่า เวฟ mango เอามาเลยสี่ตัวนะคะ เอามาเลยทั้งหมดสี่อันนะ มาทุกคนได้เวลากินอาหารแล้วเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยยังรอดอยู่นะ มานี่ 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 สัตว์พวกนี้ดื้อจริงๆเลย อย่า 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 อย่าดิน อย่าเดินหนี ฉันเอาของมาให้ แกก็ไม่เอาเนาะ อ่า นี่ โอเค มาใครจะกิน mango ลูกใหญ่บ้าง อย่า เจ้าแม่นตัวนี้ก็ดื้อมากเลยเนาะ เอาอุตส่าห์จะให้ mango อย่าหนี เออ ได้ละ ต่อไป เจ้าไก่ อยู่นิ่งๆนะเจ้าไก่ ดีมาก มาเจ้าหมา เจ้าหมาห้องๆ อ่า โอเค ให้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูก่อน อ่า เลือดเต็มละ โอเค อ๋อ น้องกำลังรดน้ำดอก อ๋อ เจ้าตัวนี้มันมีความสามารถก็คือมันจะให้รดน้ำกับเจ้า อ่า มะม่วงนะ มาเดี๋ยวพี่ Powy จะขอแล้วกันว่ามะม่วงพวกนี้นะคะ ถ้าขายทั้งหมดเนี่ยจะเท่าไหร่ อ่า mango เนี่ย ขายเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าขายเท่าไหร่ อุ้ย เก้าร้อยกว่า อืม ถือว่าดี ถือว่าดี เก้าร้อยกว่าถือว่าดีนะ คน ถือว่าดี สรุปคือมะม่วงราคาเท่าไหร่ อ้าว ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษที่ขาย ขอโทษ ขอโทษ ไปดูสิ มะม่วงเท่าไหร่ อุ้ยสองหมื่น เอาว่ะ งั้นขายหมดเลยค่ะมะม่วงอ่ะ โห เรากำลังจะรวยแล้วอุ้ยสี่แสนแปด เอาว่ะทุกคน สี่แสนแปดถือว่าดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ นี่ next night event ตอนนี้เหลืออีกสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนพี่กันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างไม่ใช่แค่มะม่วงอย่างเดียวนะทุกคนยังมีสวนพริกด้วยนะแล้วก็มีเอ่อเป็นต้นกระบองเพชรนะคะนี่แต่ ลูกกระบองเพชรนี่คือ อย่างน้อยเนาะแล้วก็มีมะพร้าวนะคะนี่มะพร้าวเนาะเป็นมะพร้าวชั้นดีนะคะ มะพร้าวชั้นดีแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนะไม่ใหญ่เท่ากับ ของที่แล้วเนาะ แล้วก็มีสวนเชอรี่นะคะมีเชอรี่นี่ไงทุกคนสวนพริกนะคะเดี๋ยวพี่ Powy จะเด็ดพริกให้ดูนะเด็ดพริกแล้วก็ไปขาย อ่านี่ไง pepper ทำไมมันเล็กจังเลยอะ pepper โคตรเล็กอะ ถ้ามันเล็กก็ช่างเถอะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จะลองขายดูนะคะว่า pepper เนี่ยจะขายเท่าไหร่อุ้ยทุกคน ผู้ชายคนนี้เอาเป็นอ่าผู้ชายคนนี้เขาขายเป็นอ่า ถั่วลันเตาเนาะ สวัสดีพ่อหนุ่ม เอาพริกมาแลกกับถั่วลันเตาได้ไหมอ่ะ
ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากได้พริกอ่ะพริกมันกากอ่ะ
โธ่คุณ ดูซิว่าเฮ้ยเดี๋ยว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  บังหน้าจอฉันเลยสภาพอุ้ยสี่หมื่นเอ้ยสิบสี่เอ้ยหนึ่งหมื่นสี่พันพริกหนึ่งหมื่นสี่พันทุกคนโอ้มีลังตัวลังเตาทองคำ มีถั่วลันเตาทองคำกับถั่วลันเตาสีเขียว เอ้ยเมื่อกี้มีอันนี้ด้วย ทุกคน แก้วมังกรโคตรใหญ่ บางร้านค้าเฉย เดี๋ยวเราไปดูซิกันเลยนะคะว่ามีอะไรขายไหม พี่ Powy จะซื้อหมดเลยยกเว้น โอ้ pepper หนึ่งล้านโอเค ฟรีเดินฟรีเดินเข้ามา ฟรีเดินเข้ามา หลีกทางไปลูกเดี๋ยวจะจะปลูกมาเดี๋ยวจะจะปลูก pepper ก่อน pepper seed อะลูกรดน้ำเลยจ้ะลูก รดน้ำให้โตให้โตไวๆนะอืมไม่ต้องการให้น้องรดไม่ต้องการรดน้ำนะคะแต่จะต้องการให้เจ้าตัว อ่าแมวน้ำของเรานะคะรดน้ำให้เนาะ แต่ว่าน้องกำลังนั่งน้องกำลังเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย อ่านี่ไงน้องน้องอันนี้แล้วทุกคนโห เฮ้ย ตอนนี้น้องรดน้ำให้แล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูก่อน อืม มีอะไรบ้าง อยากได้ถั่วลันเตาอ่ะ แต่ถั่วลันเตามีคนซื้อไปแล้วอ่ะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อ่าได้อยู่ได้อยู่ Legendary สามพันสองร้อยห้าสิบนะคะ อืม ก็ถือว่าดีเหมือนกัน โอ้ ตอนนี้คือผลแปลงแปลงนี้ก็คือมีแต่ผลไม้เต็มไปหมดเนาะ สิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือเราต้องเคลียร์พวกผลไม้พวกผักพวกอะไรทั้งหมด ออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วพี่ Powy จะเคลียร์ยังไงเนี่ย เคลียร์พวก พวกผลไม้เนี่ย ยังเคลียร์ไม่ออกเลย แต่แอปเปิลนี่มันติดอยู่ในมือพี่ตลอดเลยอะ มาขายดีกว่า ขายแล้วจะได้เท่าไหร่แอปเปิล บอกเลยได้น้อย อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบเยี่ยมเลยสหายเยี่ยม ถ้าขายหมดนี้คือ อ่านี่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 กดไปโอเค ดูซิจะได้อะไร โอ้หนึ่งหมื่นแปดโอเคดี อะไรอ่ะ อ๋อ เจ้าเอ่อ แมวน้ำกำลังรดน้ำให้พริกนะคะ ให้พริกโต เฮ้ย ถือว่าเจ้าแมวน้ำเป็นตัวที่แบบว่าโคตรคุ้มที่สุดเลยว่ะ ดูสิทุกคน คือต้น pepper เนี่ยตอนเนี้ย อีกแปดสิบเจ็ดแปดสิบหกอ่ะ ที่จะโตขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของฟรีเดินหน่อยดิ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไงสวนฟรีเดิน ฮัลโหลฟรีเดิน ฟรีเดินอยู่ไหนเนี่ยฟรีเดิน เอ้าพี่มา ไปไหนเนี่ยฟรีเดินไปไหนเนี่ย ไหนไปดูสิฟรีเดินไปไหน ไปซื้อซีแน่นอน อ่าฟรีเดิน อ่า สวัสดี เดี๋ยวพี่เพพาวิขออนุญาตพูดคุยกันละกันนะคะ อ้าวฟรีเดินไม่คุย water อ๋อ น้องกำลังมัวแต่ จัดการเรื่องฟาร์มอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ Powy ควรจะให้เป็นมะม่วงแล้วกันเนาะสำหรับฟรีเดินนะ นี่มะม่วงแช่แข็ง เดี๋ยวเราอ่ะไปให้ของขวัญเอ่อต้อนรับกันดีกว่านะคะ จะเอามะม่วงอ่ะ จะเอามะม่วงแต่เอามะม่วงแข็งได้ไหมอ้านี่ไงเจอละ มะม่วงแข็ง ค่ะ นี่คือมะม่วงแข็งที่จะให้ฟรีเดินนะคะ ฟรีเดินเอาไหมมะม่วงแข็งอ่ะ ฮัลโหลฟรีเดินอยู่ไหนอะฟรีเดินอยู่ไหน นี่ไงฟรีเดิน ฟรีเดินฟรีเดิน เอาไหมมะม่วงอ่ะเอาไหม ฟรีเดินอย่าเดินหนีสิ เนี่ยฉันให้ของขวัญแกเนี่ย เอาไหมมะม่วงอ่ะ มะม่วงมะม่วงดีมากเลยนะเนี่ยฟรีเดินฟรีเดินอย่าเพิ่งไป เอามะม่วงไหมเร็วฉันให้ ฉันให้นายเลยเร็วๆฉันจะแข็งตายเลยเนี่ยฟรีเดินอ่ะเอาไป นี่ฉันให้เลยมะม่วง อันใหญ่ เอาไปขายเลยนะฟรีเดิน เออ ดีดีดีมากดีมาก คือบอกเลย ถ้าหนูขายให้ฟรีเดินนะ มีแต่กำไรมีแต่กำไรบอกเลย บอกเลยว่ารวยแน่นอน ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อตอนนี้เงินอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นเจ็ดพันเอ๊ะ เจ็ดล้านสี่หมื่นเจ็ดพันเนาะน่าจะใช่ <laughs> ถ้าหากมีอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคน เมื่อกี้ฉันเห็นมีไอ้ลูกสับปะรดอ๋อใช่แล้ว ฉันฉันควรจะให้สิ่งนี้ให้กับฟรีเดิน Oh my god ฉันต้องควรได้สิ่งนี้ให้กับฟรีเดิน เอ้ยไปขายดีกว่าทุกคนขายก่อน โอ้ดูสิฟรีเดินนี่คือได้ของดีจากพี่นี่คือถึงขั้นแบบ หนูพี่พี่จะบอกว่าฟรีเดิน อย่าลืมเอา อย่าลืม อย่าลืมหาเมล็ด seed ดีๆน่ะ นี่นี่ฟรีเดิน ฉันมีของจะให้เอาฟรีเดินไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะนี่ทุกคนต้องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย coconut เฮ้ย bamboo โอ้โหมาอีกแล้ว bamboo มาอีกแล้ว อยากได้อันเนี้ยอยากได้แก้วมังกรอยากได้องุ่น หน้าพี่จะ bamboo หน้าพี่จะเป็น bamboo เนี่ย ส่วนพี่จะไปด้วยพวกสวนผักที่แบบว่า มีระดับกากบ้างระดับอันนี้บ้างเนาะ นี่ frozen cactus เดี๋ยวให้ฟรีเดินแล้วกันเนาะฟรีเดินอยู่ไหนเนี่ยฟรีเดินอยู่ไหนเนี่ย อ๋อฟรีเดินอยู่นี่อยู่อยู่อยู่สวนอยู่สวนโอเคอ๋อฟรีเดินน่าจะไปอีกตรงไหน ใครอะใครอะโอ๊ยมันให้มันให้อันนี้อีกแล้ว โอ๊ยมันให้กระต่ายอีกแล้ว เดี๋ยวคุณ คนคนนี้แหละที่เป็นคนให้แต่พวกของดีๆทั้งนั้น ไม่เคยจะเก็บหรือไง โอ๊ยฟรีเดินฟรีเดินเอาสัตว์เลี้ยงไหมฟรีเดินฟรีเดินเอาซีไหมเอาซีไหมเอาซีไหมฟรีเดิน อ่ะเอาไป ฉันให้ อุ๊ยเป็นยังไงล่ะ น้องน่ารักไหมล่ะ น้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรดน้ำโดยไม่ต้องแบบ โดยไม่ต้องไปไหนไกลเลยอ่ะ เอ้ยฟรีเดิน ฉันมีอะไรจะให้ ฉันมีเอ้ยมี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 เกมเมาด้วย มีอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เอาอะไรมาเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ shot mushroom สามสิบสี่จุดห้าสองกิโล โอ้ยคุณ ของแบบเนี้ยมันเป็นของดีด้วยนะเนี่ย โอ้โห เอาไปขายแล้วจัดไป เดี๋ยวฉันขายให้ ดูสิ เท่าไหร่ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ให้พี่ตลอดเลย อุ้ยยี่สิบแปดล้าน เอาว่ายี่สิบแปดล้านเฮ้ย อย่าบอกนะว่าอันนี้คือเป็นของที่แบบว่า คุณ คุณไม่คิดจะให้ฉันก็ได้นะ ของมันแพงขนาดเนี้ย โห ลองขายดูซิจะได้เท่าไหร่ โอ้สี่สิบเอ็ดล้านห้าเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกโอ้คุณ เอาเรื่องจัด เอาแม้กระทั่งอันนี้ค่ะทุกคน แม้กระทั่ง mushroom ที่เป็นแบบว่าสถานะสายฟ้า โห คุณ เก็บไว้ได้ไหม ของมันแพงขนาดเนี้ย อย่าให้ฉันดีกว่า เกรงใจอ่ะ ทุกคน เออ เกรงใจอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห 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 โอ้ย เกินไป อือหือหมอนี่ก็ยังให้ถั่วลันเตาโอ้ ปีเดิน โทรไปโทษสีทอง สองคนนี้ เป็นเพื่อนก็จริง แต่พอจะภาพ ให้ของดี แล้วจะได้ขาย ดูสิตัวลันเตา แช่แข็งเท่าไหร่ ดูสิ สองล้าน ของมันแพง เกรงใจอ่ะ เก็บไว้ คุณ คืนดีไหม ไม่คืนดีกว่า ขอบคุณมาก <laughs> ถือว่าเป็นของดีนะคะ เยี่ยม อุ้ยสี่สิบสี่อุ้ยขอบคุณมากสหาย อืม โอ้เอา silver monkey ให้ฉันด้วย ฉันก็มี silver monkey เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวดู silver monkey มันมีมันมีเนี่ย ระดับโคตรใหญ่ ใหญ่มากๆโอ้โหโคตรใหญ่ไหมล่ะ หน้าแกนี่ใหญ่มากเลยดิสิ เนี่ย ดูสิ โคตรใหญ่ มันจะอะไรให้ฉัน อย่าบอกนะว่า แกจะเอาอะไรให้ฉัน พอเถอะคุณ เก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นเถอะ ขอร้อง ฉัน ฉัน ฉันเกรงใจคนบางคนน่ะ โอ้โห อืมไปเดินเอาลูกมาทำไมโทษที่เป็นติดติดสถานะ ซื้อ watermelon ดีกว่า ปลูก watermelon อ่า อย่าบอกนะว่าจะจะให้ซื้อ ซื้อเมล็ดผลใหม่เหรอ โอ้โห โอเค โอเค ช่างเถอะช่างเถอะอู้ตอนนี้เนี่ยคือพี่ Powy สามารถที่จะ ปลูก อะไรเนี่ย โอ้โหโกโก้ตายแล้วฉันจะบ้า คนนี้นี่ใจดีจังเลยเนาะ แต่ไม่ถึงขั้นแบบนั้นก็ได้นะคุณ ของมันแพง เก็บไว้คุณ เก็บไว้ที่คุณดีกว่านะ จะบอกให้ ของมันแพงมาก แล้วแต่ละอันนี่ของมันโคตรแพงเลยนะ จะบอกให้ ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่แบบว่า ใจดีก็จริงแหละ แต่ คุณ คุณเก็บไว้ของตัวเองดีกว่านะ อือหือ ของโคตรแพง ดูสิ เมล็ดโกโก้ แปดจุดห้าสี่ กิโลราคาเท่าไหร่ ดูสิ โอ้ยสองหนึ่งหมื่นสองก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดี โอ้โห ถ้าเอามาเล็กโกโก้โคตรใหญ่มาเริ่มเทิมนี่นะจะบอกให้ คือพี่อะรู้เลย อุ้ยตอนนี้ อุ้ยตอนนี้ น้องแมวน้ำกำลังรดน้ำให้ อ่าลูกแตงโมเนาะ โอ้ย ไหนพี่ขอไปดูหน่อยเซ ทำไมถึงต้องให้ฉันให้ฉันนักให้ฉันหนาให้ฉันนักหนาอย่างเนี้ย ไหน พี่ขอดู ส่วนเลยนะ โอ้ my god ไหนขอซูมหน่อย โอ้ my god คุณ ไม่ถึงให้ขั้นแบบนั้นก็ได้คุณของมันแพง แล้วก็คือ ลูกมะม่วงคือโคตรใหญ่มาก แล้วไปติดสถานะกับพวกสายฝนด้วยสถานะติดฝนด้วย อะไรอีก โอ้โห โอ้โหมันจะ โอ้โห โอ้โห Frozen Rainbow Mango สิบสามจุดแปดสองกิโล และสิ่งที่ฉันคิดว่ามันน่าสนใจที่สุด ลูกโคตรใหญ่ เอาไปแจกให้คนดูดีไหมทุกคน ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใครที่อยากได้ผลไม้ต้นลูกใหญ่ๆอย่างแตงอย่างลูกมะม่วงลูกใหญ่ๆนะคะ แปดสิบสองจุดศูนย์สองกิโล อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ พร้อมคอมเมนต์ว่า อยากได้เพราะอะไรเนาะ แล้วคุณเนี่ยจะได้รับสิ่งนี้นะคะ สามารถที่จะ ขอดูหน่อยสิ ลูก ลูก mango แบบโอ้โห ใหญ่ยักษ์ขนาดเนี้ย เท่าไหร่ ดูสิ เฮ้ยสามแสนแปดหมื่นแปดพันถือว่าถือว่าดีนะ เอาอีกแล้วคุณ แล้วก็เอาเป็น โอ้โหถั่วลันเตาถั่วลันเตาแช่แข็ง เอ้ยคุณ พอได้แล้ว คุณจะให้ฉันไม่ได้ คุณ โอ้คนนี้ก็จะให้พริก ไม่ใช่ไม่ให้พริก อ๋อสามล้าน อืมถ้าใครอยากได้ลูก mango ขนาดใหญ่นะคะ ลูกมาเอ่อลูกมะม่วงขนาดใหญ่นะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์เนาะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มานะคะ ใครอยากได้นะอ่ะเดี๋ยวพี่ Powy ขอ save แล้วกันนะคะ อ่า นี่นะสำหรับคนดูนะคะ อืม อะไรเนี่ย Frozen Pepper พริกติด โอ้โห อะไร Moon Lemon เฮ้ย นี่ของหายาก เฮ้ย Moon Lemon อ๋อไม่ฟรีเดิน <laughs> Moon Lemon ฟรีเดินน่าจะไม่เอาอยู่แล้วเนาะ อยากรู้จริงๆ Moon Lemon ราคาเท่าไหร่ โอ้แค่หกหมื่นแปดเองทุกคน เดี๋ยวพี่ Powy ขอขายแล้วกันนะแต่ยกเว้นไอ้ mango ลูกใหญ่ๆแจกให้คนดูอย่างเดียวนะคะ โอเค คนนี้มาอีกแล้วหยับหยาโอ้เจ็ดล้าน ตอนนี้พี่มีเงินทั้งหมดประมาณห้าสิบสามล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าโคตรบรรเจิดมาก และอีกอย่างคุณหมอไอ้หมอเนี่ย มันให้ผลไม้ที่แบบว่าโคตรแพงแพงโคตรแบบโคตรแพงโคตรแบบแพงที่สุดอ่ะ คุณฉันเกรงใจอ่ะ คุณคุณคุณเอ่อเก็บดีกว่านะนะฉันขอละ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาของตัวเองดีกว่า อืมอุ้ย coconut อ่ะซื้อเลย coconut แล้วก็ลูกแอปเปิ้ลอ่าไปที่สวนดีกว่า เดี๋ยวเราไปปลูกลูก coconut กันนะคะโอ้อะลูก coconut ติดกับ cactus ไปเลย แล้วก็เมล็ดสีแอปเปิ้ล พีซบัตเอ็ก buy บัตเอ็ก buy บัตเอ็กเหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ สิ่งที่พี่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่า ที่เขาให้เงินที่เขาให้ผลไม้ลูกใหญ่ๆอ่ะเขาต้องการให้พี่ไปซื้อเจ้าอ่าไข่สีเขียวอ่ะทุกคนเออไข่สีเขียว ใช่ปะนี่ใช่ปะไข่สีสีเขียวใช่ปะไหนพี่ขอดูหน่อยดิห้าสิบล้านโหซื้อก็ซื้อมา เพื่อคนดูโดยเฉพาะ นี่ไง อืมโอ้อะอวดอวดเลยอวดเลย เออเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นอืมไม่ให้ เดี๋ยวจะเก็บไว้ โอเคทุกคน อุ้ยพี่ต้องขอบคุณคนนี้มากเลยอ่ะใจดีมาก ให้ให้ทั้งผลไม้ดี ให้ทั้งผลไม้ไม่ดี <laughs> อ่ะนี่ อ่า เดี๋ยวพี่วางตรงนี้แล้วกันเนาะคือว่าอันเนี้ยมันดีมากเลยนะ ใช่มันดีมาก นะ แต่ว่าพี่ Powy ต้องรอเจ้าตัวละตัวของตัวพวกน้องมุมน้องหมาอะไรพวกนั้นอ่ะ ให้มันโตก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่เพิ่ม อุ้ยคือว่าไข่อันนี้เป็นไข่ที่หายากมากเลยนะ จริงๆอ่ะห้าสิบล้านกับไข่โอ้โหไข่บัลเริ่ม มาทุกคนเดี๋ยวพี่ Powy ขออนุญาตไปเอาพวก อ่า ผลไม้สีทองละกันนะ จะเป็น อ่า pumpkin สีทองนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวพี่ขายก่อน โอ้โหให้ทั้งกระต่ายให้ทั้งอะไรไม่รู้ จริงๆเลยอ่ะ น่ะคนนี้จะให้กระต่าย อย่านะอย่าบอกนะว่าอ่ารู้เลยชัดเจนเลยมันจะให้สัตว์เลี้ยงเฮ้ยสัตว์เลี้ยงเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยจะป้า เอาไหม อ่ะให้ไปเลยให้ฟรีเดินไปเลย อืม ฟรีเดินอยากใช้ก็ใช้ไปเลยนะกระต่ายอ่ะฉันไม่เอาละอืม <laughs> โอ้โหคนนี้ก็ไปเยี่ยมสวนพี่ด้วย ดูสิ อืมตัวนี้ก็ชอบ รดน้ำใส่ให้เลยอ่ะโอ้โหน้องอ่ะ อ๋อถ้าเผื่อแบบว่ามีกิจกรรมเอ่อเผื่อมีสถานะเป็น blood moon อ่ะใช่ปะเป็น blood moon เอออันนี้น่าสนใจมากก็ถือว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยพี่จริงๆเลยนะอย่างนั้น พี่ Powy คิดว่าคนนี้น่ะถ้าพี่ออกคลิปขึ้นมาแล้วถ้าพี่ตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปขึ้นมาแล้วก็ออกคลิปขึ้นมาคุณเนี่ยมีสิทธิโอกาสออกคลิปแล้ว <laughs> โอเค ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะคะสำหรับไอ้ตัวเดี๋ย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 วยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จ เขาจะทำอะไรต่อ อย่าบอกนะว่า เราต้องขอบคุณเขาก่อน ขอบคุณมากเลยนะพี่ เรียกพี่หรือว่าเรียกน้องดีไหมเราควรจะเรียกพี่เป็นน้องดีไหม เขาเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าหรือคนไทยเขาตื่นเต้นที่พี่แบบขอบคุณเขาอะแล้วเขาตื่นเต้นเลยอะ ดูสิ แต่ดูพี่เดินนะ <laughs> พี่เดินที่คือ ใช่ ไปไปไปกันต่อเดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้ต่อแล้วก็เดี๋ยวพี่ Powy จะปิดไลน์แล้วนะเอ้ยจะปิดคลิปละ แล้วเหรอ ฟอร์ซิ mango water เฮล ให้มันให้ให้เป็นมะม่วงอ่ามะม่วงแช่แข็งมาเนาะดูซิจะขายได้เท่าไหร่ อืมห้าสิบแปดล้านโอเค ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี เฮ้ยทุกคนซีสซีสซีสเปลี่ยนใหม่แล้ว reset แล้ว อืมจะซื้ออะไรดี โอ้ยอดได้นี่เลยอ่ะอดอันนี้เลยอ่ะมีแอปเปิลโอ้โหแอปเปิล pumpkin ไม่ซื้อได้ไหม ของมันไม่ใช่โอกาสที่จะหาพวกนี้แล้วนะ โอเคทุกคนพี่ Powy ขออนุญาต ลงอ่าลงอ่าขออนุญาตปิดคลิปแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้นะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่ชอบแมท Grow a Garden นะก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะคะและสำหรับใครที่อยากได้เจ้าผลไม้ลูกใหญ่ๆเนาะผลไม้ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวพี่จะโชว์แล้วกัน นี่นะเดี๋ยวโชว์แป๊บหนึง โชว์แป๊บหนึงนี่ ผลไม้ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆแบบนี้ลูกแบบลูกใหญ่ใหญ่เบิ่มอย่างนี้นะคะ คอมเมนต์มากันได้นะ อ่า แจกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่อยากได้นะคะ แล้วก็ อะไร ไวรัสไฟ ไวรัสไฟ คุณ เฮ้ยไวรัสไฟเดี๋ยวก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง <laughs> เกือบจะปิดคลิปแล้วดูซิว่าเท่าไหร่ไวรัสไฟดูซิ สี่ล้านสี่ล้าน อุ้ย ขายอะไรดีไหม โอ้โห สี่ล้าน คุณตาละคุณ โอ้ คนอื่นเขา คนอื่นเขาอ่ะไม่ให้แต่คนนี้อ่ะคนเดียวอ่ะ ให้ตลอดเลย เจอเป็นผลไม้หายากกับหาไม่ยาก มันก็ให้หมด อือหือ ขนาดลูกแตงขนาดลูกนี้ลูกใหญ่นี้ยังให้อยู่เลย แจกให้คนดูเลยดีไหม <laughs> โอเคปิดคลิปแล้วกันปิดคลิปจริงๆแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายเย้